จงหาคนขี้เกียจมาร่วมงานกับเรา แล้วจะทำให้งานของเราเนี่ยง่ายขึ้นครับ สงสัยใช่ไหมครับทำไมผมถึงบอกว่าให้หาคนขี้เกียจมาทำงานร่วมกับเราบิลเกตบอกไว้นะครับว่าให้เลือกคนที่ทำงานขี้เกียจเนี่ยมาอยู่กับเราเพราะเขาจะหาวิธีทำให้มันง่ายเอง นี่คือ แปด เรื่องนะครับว่าทำไมคนขี้เกียจเนี่ยถึงมีประสิทธิภาพ ข้อที่หนึ่งครับคนขี้เกียจเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์ที่ยอดเยี่ยมเพราะเขาจะหาทางจะได้ทำให้มันจบจบไป แล้วเดี๋ยวเขาจะได้เอาเวลาเนี่ยไปขี้เกียจต่อไงข้อที่ สอง คนขี้เกียจเนี่ยเขาจะทำงานที่คุณภาพสูงได้ เพราะว่าเขาเนี่ยเบื่อการทำงานหลาย ๆ อย่างพร้อมกันเขาจะโฟกัสกับงานงานเดียวได้ดีมาก ๆ เลย ข้อที่ สาม คนขี้เกียจเนี่ยพักผ่อนเก่งเหลือเกิน ดังนั้นคือเขาจะไม่ค่อย burnout เพราะว่าเวลาเขาขี้เกียจเขาก็จะไปนอนพักผ่อน พอ power bank เขาเต็มเขาก็กลับมาทำงานต่อได้ ข้อที่ สี่ อันนี้ตลกเหมือนกันนะ เพราะว่าคนขี้เกียจเนี่ยจะกระตุ้นทำให้ทีมเนี่ยขยัน เพราะมีคนขี้เกียจอยู่แล้วไงเขาก็เลยทำให้ทีมแต่ละทีมเนี่ยขยันมากขึ้น ข้อที่ ห้า พวกเนี้ยวางแผนได้เฉียบคมมาก เพราะว่าเขาคิดเยอะไงพอเขาคิดเยอะนะครับเขาก็เลยทำทุกอย่างเนี่ยให้ออกมาในสิ่งที่เขาต้องการ แล้วมันทำให้ทีมเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นด้วย ข้อที่หกครับก็คือจริงใจไร้เล่ห์เหลี่ยม เพราะคนพวกเนี้ยขี้เกียจมานั่งคิดเล่ห์เหลี่ยม เบื่อรีบๆทำงานให้เสร็จดีกว่า ข้อที่ เจ็ด ครับ คนพวกนี้ไม่ค่อยชอบสร้างปัญหาเพิ่ม เพราะเขารู้สึกว่าขี้เกียจจะมารับมือกับปัญหา ข้อที่ แปด ครับ เขาไม่เป็นพิษกับทีม เพราะว่าเขารู้สึกว่าในทีมเขาอะมีแต่คนเก่งไปหมดแล้ว เขาขี้เกียจที่จะไปขิงใส่ เขารีบทำงานของตัวเองให้จบ แล้วรีบเสนอโปรเจกต์ใหม่ๆดีกว่า ให้เพื่อนเนี่ยได้ทำต่อ แต่ทั้งหมดนี้ไม่ได้หมายความว่าคนขี้เกียจทุกคนจะใช่นะครับ เขาบอกว่าให้เราหาคนขี้เกียจที่ไม่ผัดวันประกันพรุ่งครับ